สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีของใหม่มาให้เล่นค่ะ มันเป็นเหมือนเป็นไข่อะค่ะ แต่ว่า เราซื้อมา2อัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นไข่ของ แพนกวินนะคะ อันนี้คือไข่ของแพนกวินนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไข่ของ ตัวอะไรนี่แหละค่ะ จำไม่ค่อยได้นะคะ มันชื่อตัวนี้มันยากนิดนึงเราจำไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าด้านหลังเนี่ยมีวิธีทำยังไงนะคะ มันก็คล้ายๆกันเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราให้ดูทีละอันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแพนกวินเขาบอกว่าให้เอาไปใส่น้ำนะคะ อย่างที่หนึ่งให้เอาไปใส่น้ำ แล้ว เดี๋ยวเขานะคะ จะฟักไข่ออกมาแล้วมันจะเป็นตัวแพนกวินนะคะ แต่มันจะไม่ใช่ของจริงนะคะ จะเป็นของเล่นนะคะ แต่นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย แล้วก็ต้องเตรียมน้ำนะคะ ขออนุญาตไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะน้ำเราก็เอามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเจ้าตัวไข่นี่กันเลยค่ะ เราจะเริ่มแกะตั้งแต่ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแกะออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราแกะออกมาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือไข่เพนกวินนะคะ ส่วนนี้คือไข่เจ้าตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาจุ่มน้ำกันเลยค่ะ เอาไปจุ่มเลย ตุ่ม เดี๋ยว เราต้องรอสักพักอะค่ะ นี่หล่นมาแล้วค่ะ สีชมพูหล่นแล้ว แต่เราก็ไม่ทราบนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ขอดูนิดนึง โอ้เห็นตัวเขาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีชมพูชมพูค่ะ โอ้ มีรูออกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันบ้างค่ะ อันนี้ยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ สีชมพูได้แตกแล้วนะคะ นี่ ว้าว เปลือกสวยมาก นี่ค่ะ ตัวของเขาค่ะ วายจะหนีไปไหนเล่า นี่ค่ะ เป็นตัวของเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ ต้องรอ แช่น้ำอีกสักพักนึงอะค่ะ น่ารักจัง สีนี้ยังไม่ขยับเลยนะคะ เราไปดูเรื่อยๆกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผ่านไป3นาทีแล้ว แต่ไข่สีฟ้ายังไม่ขยับเลยค่ะ เราอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะ ความจริงเราไม่ได้รอมา3นาทีนะคะ 10กว่านาทีแล้ว เขายังไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ เราก็เลยจะ คิดว่า จะตอกให้เขาแตกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตอกเลย ไม่แตกค่ะ โอ้ ไม่แตกค่ะ โอ้ยไม่แตกเลยค่ะ เย่แตกแล้วค่ะ ตัวเขาน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้ ก็จะได้มา2ตัวค่ะ แบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ว้ายหล่น น่ารักมากค่ะ เราก็จะแช่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องแช่จนกว่าเขาจะโตอะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ